กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมมาพ่อแม่พี่น้อง ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าโอ้ย ไม่ได้กินเหมือนละไส้ใหญ่ๆโอ้ ลุยกันเลยดีกว่าพ่อแม่พี่น้องมันจะเปื่อยๆหน่อย โอ้ตัวหนึ่งก็ตึงว่าตัวเท่าแขนนะมาสามตัวพ่อแม่พี่น้อง ปลาดุกหวานๆมันๆปลาดุกหน้าหนาวนี่นะพ่อแม่พี่น้อง แจ่น้ำปลาร้าหอมๆ อืม คือ อืม เมนูง่ายๆพ่อแม่พี่น้อง แพ้ไปป้าปลาดุกติดการลองเนี้ยพ่อเนอะ มันขนาดพ่อแม่พี่น้อง ต้องฝ่าตึงว่า ขาวใส วันนี้ล้ำขนาดปอแม่พี่น้อง มันมันปลาดุกเค็มเค็มนัวนัวหอมหอมปลาห้า อู้หวานมันเค็ม แดดร้อนๆที่อีกับภาคกันก่อนเน้อพ่อแม่พี่น้อง อู้ เมฆแบบนี้สักก้อนที่ต้อมเนี่ย วูบไปข้างนึงเคล็ดเลยพ่อแม่พี่น้อง ฮ้อนล่ำพ่อแม่พี่น้องสมัยนี้นะ รูปชนิดที่แบบเต้าลูกเลยอ่ะโอ้โหวันนั้นนะ เป็นบางครั้งก็หู้ตัวเก่าผมแม่พี่น้อง ว่าเมฆบ่มีแดด มาแห้งล่ำอีเนาะ แล้วเราต้อง เราต้องพักละแล้วทีนี้รอ แถมสักบ่ายสองบ่ายสามเราก็ลุยต่ออีนะ เป็นบางครั้งก็หู้ แต่เป็นบางครั้งกา เขาเนี่ยแล้วมันเหลือแหมน้อยเนี่ยโอ้เอามาแล้วเฮ้ยเนาะ จะได้จะนี่เขาจะได้แล้วเขาจะได้บ่ต้องมา เขาจะได้ไปญาติอื่นต่อไอ้นะ เอาโมงนี้มาแล้วไอ้โลกเนาะ นั่นแหละ คือโมงนี้มาแล้วนั่นนะ เมฆบ่มีสักก้อนป้อแม่พี่น้อง แดดเต็มๆ ตากผ้าบ่เกินครึ่งชั่วโมงแห้ง โอ้ ป้อแม่พี่น้อง ลำแต๊ลำว่า เมนูง่ายๆ <laughs> ข้าวหมดแอป ป้อแม่พี่น้อง เสียดายข้าวมดก่อน ลำหม้อ โอ้ดูว่าแพ้จะใส่ส้มๆเข้าไปด้วยก็ได้เนาะปอแม่พี่น้อง เอามะขามเปียกสักฟักแต้วน้ำฮ้อน ลงไปน้อยก็จะมีความ ส้มๆเข้ามาอู้ปอแม่พี่น้อง มีหลากหลายรสชาติ เอ้ยลำหม้อขนาดปอแม่พี่น้อง คือเมนูเนี่ย ป้อแม่พี่น้อง ปลาดุกต้มน้ำปลาฮ้าเนี่ย ความโดดเด่นมันก็คือความหวานมันของปลาดุกเนาะ ป้อแม่พี่น้อง ยิ่งหน้าแล้งหน้าหนาวนี่นะ ป้อแม่พี่น้อง ปลาดุกจะมันหวานมันเนาะ ป้อแม่พี่น้องเนาะ ก็โดดเด่นจะหวานมันแล้วก็ เอ่อ ความเค็มความนัวของน้ำปลาฮ้า น้ำปลาฮ้าก็เลือกยี่ห้อดีๆหน่อยที่เราชอบเนาะ ป้อแม่พี่น้อง หอมกลมกล่อมนัว อู้ ถึงว่าเป็นบางยี่ห้อก็นัวลึกเนาะ ป้อแม่พี่น้อง ก็ ก็จะโดดเด่นอยู่สามอย่าง หวานมันของปลาดุก แล้วก็น้ำปลาฮ้าเนาะ ป้อแม่พี่น้อง คือมัน คือมันชูขึ้นมา แต่ความ แต่ แต่ แต่รสอื่นที่เราจะเอาแทรกเข้ามาได้น้อยก็จะเป็นความส้มหรือว่าความส้ม ความเผ็ดความหยังเนี่ยก็แล้วแต่คนชอบเนาะ ป้อแม่พี่น้อง หรือว่าจะดันรสส้มกับเผ็ดขึ้นมาเท่าๆกันก็ได้เนาะ ป้อแม่พี่น้อง แต่ของต้อมอยากจะให้รสของปลาดุกนี่มันโดดเด่น ป้อแม่พี่น้อง ก็น้ำปลาฮ้านี่นะจะอยู่ประมาณนี้หวานมันเค็มนำ ป้อแม่พี่น้องเนาะ เผ็ดเนี่ย เอ่อ ส่วนมากถ้ากำใดเราอยากกินเผ็ดเราก็แกมพริกไปเนาะ ป้อแม่พี่น้อง พริกที่อยู่ใน ในน้ำแกงเนี่ยเนาะ ป้อแม่พี่น้อง มันก็ได้หลากหลายอรรถรสเนาะ ป้อแม่พี่น้อง หัวจะคงจะไคร้หอมๆเอ่ยขุดมาใหม่ๆ ป้อแม่พี่น้องเนาะ อู้ ถึงว่าปลูกเองอะหยังเองนี่ ใส่อะหยังก็เหมาะ ใส่อะหยังก็ลำ ใส่อะหยังก็น่ากินเนาะ ป้อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคเนาะ ป้อแม่พี่น้อง วันนี้บรรยากาศแดดเปรี้ยงท้องฟ้าปลอดโปร่งเมฆบ่มี ตากผ้าตากผ่อนฆ่าเชื้อโรคฆ่าเชื้อโรค อู้ ถือว่าคือเหมาะเนาะ ป้อแม่พี่น้อง แดดดีขนาด ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนเนาะ ป้อแม่พี่น้อง ก็ ก็แพ้กึดเมนูบ่ออกก็จัดเนาะ ปลาดุกต้มน้ำปลาฮ้าเนาะ ป้อแม่พี่น้อง เมนูง่ายๆแต่ลำแต่ลำว่าเนาะ อิ่มกินได้ทั้งครอบครัวเนาะ ป้อแม่พี่น้อง ละอ่อนก็กินได้เน้อเนาะ เพราะว่ามันบ่เผ็ดเนาะ ป้อแม่พี่น้องเนาะ ก็ปะกันคลิปหน้า ป้อแม่พี่น้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นเมนูอะหยัง สำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตัวลำลาป้อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม